เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ถุงออกซะก่อน บักทุเรียนนี่มันบักเอียงนี่ แต่ว่าบักเอียง ระบบรากกำลังสิเดินดี จักสิใหญ่บ่ใหญ่ดอก ปลูกไว้ซั่นแหละ หาหากขดมันบัดนี้ หากขดมัน เด็ดออกก็ได้ตัวนี้พี่น้อง หากมันกำลังบ่ทันหลาย ครับต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ ปลูกทดลองแล้วเบิ่งมันสิใหญ่บ่ เนี่ยต้นกำลังงามเลย ต้นกำลังสวย เพิ่นบอกว่าให้ ปลูกสูบลงอย่าให้มันลงสุดว่าซั่นว่า จักสูตรไผเป็นสูตรไผดอก ให้หลังใบมันอยู่ทางตะวันออกว่าซั่น เด้ตามสูตรเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นพาว่าเขาก็ว่าเพิ่น ถมดินบัดนี้อ้อ แต่แตกแล้วเนาะบัดรากทุเรียนข้อย ยังได้ไหม แต่ว่าแต่มันสิบ่ยัง เอาดินอันอื่นมาโปะ สวดๆได้หน่อย